สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube วันนี้วันอาทิตย์นะฮะ วันนี้มาอยู่กับผมทรงทรัพย์รับจ้างทั่วทีปนะครับ มาเข้างานขุดโคกหนองนาที่บ้านแสนพันนะครับ ใช้รถขุด U55 นะฮะ ตอนนี้ เพิ่งลงงานนะครับ หลังจากเลือกตั้งมาแล้ว อ่ะ ป้อนข้าวป้อนน้ำครับ อัดจระบี อัดแบบลมนะครับ ต่อลมมาจาก ปั๊มลมของรถ ดำ ของเล่นใหม่ อากาศหนาวครับ ริมโขง เป็นจระบีตัวหนอนเบอร์2นะครับ ที่เราใช้ ปลาไปเลยอัด เฟรมดำหน่อยเด้อ ชุดดำ อันรัวๆนี่บ่แม่นอยากมืดหรอบ่ อันดึงโซ่ออกก่อนเจ๊ บ้าดึงกลางเด้อย่าไปดึงขอบดึงขอบมันล็อก ดึงกลางแล้วก็ แกว่งไปหาขอบ หมุนบัดนี้
ป้าน
บ่มีเปื้อนรุ่นนี้ฮะ เปื้อนเบิดหรอบ่ โอ้ยเบิดแล้ว ปลารอดไหมมาอยู่หลายท้ายรถนะท้ายรถนะครับ ครับจระบีตัวหนอน
ได้โอ้ไม่ใช่นั่นเพื่อนเดี๋ยววะ มาผ้าประเทศผ้านี่กูมี
อ่ะเนี่ยครับ
ตัวเรื่องนั้นใช้ไปเลยเหรอ
มันบรัวคือตัวนี้ไหมตัวเหลืองซื้อ
จับ
700-800ฮะ
ปิด
กำแบบ กำใหม่พี่ ได้รัวกำเอา
โอ้โห
อันนี้กำข้างเลยมันไหลเข้าไหลเข้า
เจ้าพูดแล้วอ่ะแต่ปี เรื่องผ่านนี่ก็ติดนะ นี่ตัวนี้เลย ติดข้างนี้ ลอง
หลอดเขียวพอเจลบีใส่งงขนาดเลย
ได้จริงจระบีมันจระบีอันลูกปืน อันนี้มันมืดแล้ว โทษท้องกันละลายเลย
ออกแล้ว ขุดทำโคกหนองนานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้างาน ครับ โคกหนองนาอันนี้เป็นคลองไส้ไก่นะฮะ แล้วก็จะมีสระบัว กว้าง18ยาว20ลึก1เมตรนะครับเป็นสระบัว2ลูก ตอนแรกว่าจะใช้ดัมนะครับยังไม่ได้ใช้นะฮะทาง เจ้าของงานอยากให้ขุดคลองไส้ไก่ให้เสร็จก่อน ก็ เอารถดำมาอัดจระบีแล้วก็จะ ให้ไปวิ่งงานที่อื่นแล้วครับ ให้อยู่แต่รถแมคโคร คลองไส้ไก่นะฮะระยะ ทางก็ประมาณ 200-300 เมตรนะครับ เป็นโคกหนองนาพื้นที่5 ไร่นะฮะ เพิ่งเริ่มงานเมื่อวานนะครับวันเสาร์ วันนี้วันที่20ครับ20 ธันวาคม แถวนี้ดิน สวยครับดินดี อุดมสมบูรณ์นะฮะ ข้างๆเขาก็ทำนาปังนะครับ น้ำมีไม่ขาดสายครับติดกับริมโขง อันนี้ก็จะถมสระข้างบนนะฮะครึ่งหนึ่งเพื่อจะทำเป็นทางออกเพราะว่า เป็นที่ตาบอดนะครับ ต้องใช้ทาง ข้างบ้านเขานะฮะออก เอวเอวเอว อัดเอว ปลาอัดเจ๊ เออสวิง โอ้ยปลาอย่าเผาลัว มันก็กองอยู่บงเดียวแหละ ให้หมุนซะก่อน เอาไปเอาเลย
ผ่านลง
เอาไปมีดลงให้แล้วเนี่ย พอ ปลาตัวนี้เห็นไหม เจอัดแล้ววะตัวนี้
อะไร
สองตัวนี่ ล่างบน ข้อต่อ สวิงงาม เห็นบ่
หัวมันพัง
เป็นเด็กงมๆซาวๆ
อยู่ตรงกลางบ่
เออมันอยู่ตรงกลางจุ
เลี้ยว เลี้ยวหัวไม่ เวียนเลี้ยวหัวไม่
บ้า
เกี่ยวเขาไปนี่
สิได้เลี้ยวไปเสียมันก็อยู่นี่แหละฮะดิ
เด็ก ทางนี้
อ้าปากไปเว้ยอยู่ ท่าเดียวกันนั่นแหละตัวล่างก็ได้ หัวยังบ่ล็อกหัวยังบ่ล็อก ไหลลุดๆออกข้าง คลิปนี้ก็ ยังไม่ได้ถ่ายตอนทำงานนะครับ เป็นช่วงเตรียมรถ ลงหน้างาน อาจจะเป็นคลิปหน้านะครับ ในการเริ่มทำงาน โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับ ท่านใดอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่าจะจ้างงานก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะฮะหรือว่าจะโทรมาเบอร์ใต้คลิป แอดไลน์มาเลยก็ได้นะครับ สุดท้ายขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทีมงานเรานะฮะ โอเคครับสำหรับรายการรับจ้างขุดทั่วทีปโดยทีมงานทรงทรัพย์รถขุดเล็กนครพนมขอจบลงเพียงแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ